กลับสวัสดีครับอยู่กับผมช่อง ที วี มินิไบค์นะครับ วันนี้เราอยู่กับ All New Yamaha MTศูนย์เจ็ด นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดคร่าวๆของเจ้า ศูนย์เจ็ด ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพบเซลล์เราดีกว่าเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะฮะผมเซลแมนนะครับจาก
อ่า
วาย อาร์ ซี ยู ดี นะครับผมหรือ Yamaha Rider ขับอุดรธานีนะครับผม
ครับผม ครับ อ่าหลักๆเราจะมาเอาเข้าเรื่องเลยเนาะ
ครับ
ก็ตัวนี้เราอยากรู้ว่ามันต่างยังไงกับตัวเก่าบ้างครับ
อ่าเริ่มเริ่มตั้งแต่อ่าไปดูช่วงหน้ากันครับ
ช่วงหน้านะครับ
ครับผมช่วงหน้าเริ่มตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาเลยก็คือตัวนี้ดิสนะครับจะเห็นจากลักษณะที่แตกต่างคือจะเป็นดิสกลมละไม่มีรอยหยักเหมือนตัวเดิมนะครับผมตัวนี้จะเป็นดิสกลมอ่าไล่ขึ้นมา ก็จะมี daylight นะครับผม แล้วก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ละ
อ่าครับผม
จะไม่เหมือนตัวเดิมละนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะเปิดดูความสว่างนิดนึงอ่านะครับประมาณนี้นะครับผมเรา ส่วนโปรเจคเตอร์นี่เดี๋ยวเราท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวเราเอาไปสตาร์ทข้างนอกโอเคครับผม
ได้ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ อ่าไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาก็จะเป็นอ่าส่วนเรื่องของอ่า ทางนี้ก่อนดีกว่าทางนี้ก่อนอ่าตรงนี้ก็จะเป็นอ่าตัวถังนะครับก็จะเพิ่ม
ได้ครับ
aerodynamic ก็คือหลักพลศาสตร์ของลมแรงลมเนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็จะเพิ่มส่วนเว้าส่วนโค้งเข้ามาตัวนี้ก็จะเป็น ram air นะครับเข้ามาตรงนี้นะครับผม อ่ามาดูตรงถัดไปนะครับส่วนถัดไปก็คือจะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะไฟเลี้ยวตัวนี้ก็ มาเป็น แอล อี ดี ละนะครับผมเป็น แอล อีดี
อ๋อเดิมทีเดิมทีจะเป็นหลอดหลอดไส้อ่าหลอดไส้เนาะ
ใช่ครับ อ่าอันนี้จะเป็น แอล อี ดี เพิ่มความโฉบเฉี่ยวขึ้นมานะครับผมแล้วก็ไล่ลงมาถึงตัวท่อตัวท่อตัวนี้จะเป็นท่อแต่งนะครับที่ที่ที่อยู่เจ้าตัวนี้อยู่ตัวนี้คือจะเป็น เอส ซี นะครับผม ตัวนี้จะเป็นคอฟูนะครับผม
คือ ตัวนี้จะเป็นท่อแต่งที่เขาดีลกับทางยามาฮ่าเป็นแบรนด์
ใช่ครับผม
เอส ซี เนาะ
อ่าแล้วก็เครื่องยนต์ยังเป็น ซี พี สอง อยู่นะครับผม
อ๋อนี่นะ
อ่าเครื่องยนต์ก็จะหกร้อยแปดสิบเก้า ซีซี นะครับผมยังเป็นสองสูบหกร้อยแปดสิบเก้า ซีซี แล้วก็อ่าตัวรถตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นจากตัวเดิมอยู่หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลใช่ไหมพี่
ใช่ครับเพียงแค่หนึ่งกิโลเท่านั้นแต่
อ๋อ
กลับรู้สึกว่าพอขึ้นไปคร่อมแล้วรู้สึกว่าเบากว่าเดิมนะแต่จริงๆน้ำหนักมันเพิ่ม
ไม่ ไม่ได้ต่างอะไรจากตัวเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็จริงๆยามาฮ่าเราก็เน้นลดแรงลดเบาอยู่แล้วอ่า
ใช่ครับ
แล้วก็ เพิ่มมาก็คือเครื่องยนต์ข้างในนะครับผมเครื่องยนต์ข้างในที่ปรับเปลี่ยนมาก็คือบาวาล์วเนี่ยนะครับข้างในเป็นบาวาล์วแล้วก็เป็นการจับไอเสียไม่ว่าจะเป็นการจับจากลูกสูบที่สองก็คือตัวเดิมจะจับจากลูกสูบที่หนึ่งให้เหตุผลก็คือว่าลูกสูบที่สองจะให้ความ การให้ค่าที่แน่นอนกว่าชัวร์กว่าตัวเดิม
อ๋อครับก็คือเขาจะปรับตัวนี้ใหม่
ใช่ครับแล้วก็
ปรับตัวนี้ใหม่
ไล่มาถึงตัวนี้ท้ายเปลี่ยนละท้ายเปลี่ยนละก็จะมีหลับ aero มาเหมือนเดิม aerodynamic เพิ่มแรงลมเข้าไป นะครับผม
โอเค
ส่วนเจ้าตัวนี้ศูนย์เจ็ดจะมีสองสีนะครับผมจะมีอ่าตัวสีเทาแลมโบนะครับผมกับตัวนี้ตัว Icon Blue นะครับผม
อ๋อมีแค่สองสีใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนาะ
ใช่ครับมาแค่สองสีนะ
ครับผม
อ่าครับผมแล้วก็ยางหน้าร้อยยี่สิบยางหลังร้อยร้อยร้อยแปดสิบ
โอเคครับแล้วแรงม้า แรง torque แรงบิด
อ่าแรงม้าตัวนี้
มันเปลี่ยนมากไหมครับ
แรงม้าตัวนี้จะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับผม
อ๋อครับ
นะฮะอ่าแรงอัดจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ต่อหนึ่งนะครับผมระยะชักจะอยู่ที่แปดสิบคูณหกสิบแปดจุดหกนะครับผม
โอเคครับ โอเค
อ่าตัวถังน้ำมันบรรจุได้สิบสามลิตร
ถังน้ำมันสิบสามลิตรนะครับ
ใช่ครับผม
วิ่งกันยาวๆเลยเนาะ
แล้วก็ความความสูงจากเบาะประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบห้ามิลลิเมตร หรือจะหรือพูดง่ายๆคือ เจ็ดสิบสี่จุดห้า เซนนั่นแหละ
อ่าตอนนี้พี่สูงเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ผมสูงอยู่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโดยประมาณนั้นก็จะประมาณนี้
ครับเดี๋ยวพี่ลองคล่อมให้ผมดูได้ไหมนี่นะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองคล่อมเนาะ
คนสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ
อ่าเต็มก็เอียงนิดนึง
อ่าขยเยงนะครับก็คือเดี๋ยวผมขอถ่ายข้างหลังก่อนเนาะ
อ่า เอียงนิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวดูจากด้านหลังนะครับก็คือ
อ่านะครับ นี่แหละนิดเดียว
ดูความสูง ก็คือพอดีครับสูงร้อยเจ็ดสิบคือมาตรฐานเนาะพี่เนาะ
ประมาณนะครับผม ประมาณนี้เลย
โอเคครับ
แล้วก็ เรามาดูเรื่องท้าย ไล่มาที่ท้ายไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี ข้างหลังก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับปรับเปลี่ยนใหม่
ใช่ครับ
แล้วก็ ช่วง อ่าคราวนี้มาดูที่หน้าจอ หน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบใหม่นะครับถ้าเป็นแบบเก่าจะมีปุ่มกดเนาะคราวนี้ปุ่มกดเราย้ายมาอยู่ตรงนี้ละ
ใช่ครับ อ๋อย้ายมาไว้ที่ประกับเนาะ
ใช่ครับผมก็จะมีอ่า
เพื่อความเพื่อความสะดวกใช่ไหมพี่
ใช่ครับมี info มี shift นะครับในการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆในหน้าจออ่าเดี๋ยวเปิดหน้าจอ โอเค
สวยมากเลย
ครับผม ตัวนี้อ่าหน้าจอตัวนี้จะเป็นแบบใหม่เนาะมีตัวบอกเกียร์ชัดเจนนะครับมีตัวเวลามีน้ำมันนะครับแล้วก็มีความเร็วกิโลประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวกด info เราก็จะไล่ไปแต่ข้างบนเป็น
อยู่ที่มือ
shift ครับผมเราเวลาเราขับเราจะได้แบบไม่ต้องมาพะวงกดอ่าเราก็ใช้ปลายนิ้วเรา กดได้เลย
อ่าใช่ครับผมเพื่อความปลอดภัยมากขึ้นเนาะ
อ่าใช่ครับผม แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟอะไรปกตินะครับผมก็จะอยู่ทางนี้ประกับทางนี้ก็ใกล้เคียงกับของเดิม
โอเคครับ
อ่า แล้วก็ส่วนที่ทำให้ว้าวและแตกแตกต่างจากตัวเดิมเนี่ย ผมมองว่าน่าจะเป็นรูปทรงเลยรูปทรงของตัวรถเนาะ
ใช่ครับ
อ่ารูปทรงของตัวรถไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักการ aerodynamic การปรับแต่งหน้าโฉมหน้าใหม่ เราอาจจะไม่คุ้นตากันหน่อย อาจจะแปลกๆนิดนึง
โอเคครับ
อ่า นะครับผม แล้วก็เบื้องต้นประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราไปชมฟังเสียงของ
ฟังเสียงท่อเจ้า
ท่อ
เอส ซี เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับผม
อ่าเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยดีกว่าเนาะไป
ครับผม
เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเจ้าท่อ เอส ซี นะครับ เขา dealer กับแบรนด์ยามาฮ่านะครับว่ามันจะออกมาเสียงเป็นไง มาฟังกันเลย
ตัวนี้ยังมีกลุ่มนะ ได้บอก
เสียงโหดมากนะครับ คนเล่นศูนย์เจ็ดเขาน่าจะรู้ๆกันอยู่นะพี่เนาะ
ประมาณนั้นครับเสียง ทุบทุบทุบตลอด กระแทก
ประมาณนี้แหละครับผม
ครับผม
ก็ ตอนนี้ อ่ามีโปรมีอะไรบ้างพี่คันนี้
อ่าตอนนี้นะครับก็จะเปิดตัวอยู่ที่ราคาอ่าแปดแสนเอ้ยสองแสนแปดหมื่นเก้าพันนะสองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
อ่าตอนนี้มีกิฟต์มีอะไรไหม
อ่าถูกกว่าตัวเดิมอยู่หมื่นหนึ่ง
โอเคครับ
อ่าแล้วก็ ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นอีกเสริมต่างหากก็คือเราจะมีกิฟต์ส่วนลดอยู่ สองหมื่น บาทนะครับ
สองหมื่นบาทนะครับ
ครับผม สองหมื่น บาทไม่พอเราแถมฟรีทะเบียนพรบและประกันชั้นหนึ่งให้อีกด้วยนะครับผม
โอเคครับผม
แล้วก็ตัวนี้ ถ้า ลูกค้านะครับมาออกกับทางเรา Yamaha Rider Club อุดรธานีเรามีเสื้อและก็หมวก Limited Edition ให้อีกหนึ่งเซต
โอเคครับ
นะครับผม อ่าเบื้องต้น
แล้วถ้าอย่างลูกค้าอยากได้ท่อตัวนี้ด้วยเหรอครับ
อ่าในโทษในโทษตัวนี้จริงๆจะมีโปรโมชั่นที่จัดอ่าเข้าอ่ากับร่วมกับยอดจัดของ Finance ด้วยนะครับผม อ่ามันจะมีสองราคาเนาะ
อ๋อครับ ก็คือถ้า ถ้าลูกค้าอยากได้ท่อด้วยก็ลองเข้ามาสอบถามที่ศูนย์ได้
ได้เลยครับผม
โอเคครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าด้วยตัวผมเองเซลแมนหรือจะเป็นอ่าเซลล์อีกสองคนของ Yamaha Rider ครับก็คือเซลตั้มกับเซลอาร์ม
โอเคครับเข้ามาสอบถามได้นะครับผม
นะครับผม ได้ครับผม
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ เอ็ม ทีศูนย์เจ็ดครับขอบคุณครับ
ครับผม
ก็ ไรเดอร์อุดรนะครับอย่าลืมเข้ามาสอบถามกันนะครับบ๊ายบาย